อันนี้เป็นกระท่อมปลายนา เป็นกระท่อมที่อยู่นาที่จะมาปลูกบ้านอยู่ค่ะ อันนี้เป็นสวนของน้องยายบุญค่ะ นะคะ น่าอยู่ไหมคะ ไลค์ให้ดูนะคะเพื่อนๆ มีเปลนอนด้วย เพื่อนๆดูนะคะ เป็นกระท่อมเวลามาเลี้ยงควายแล้วก็มาพัก เนี่ย น่าอยู่ไหมคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์เล็กๆค่ะ กระท่อมไม้ไผ่นะคะ น่าอยู่ไหมคะ มานอนเล่นค่ะ นะคะ เพื่อนๆ เป็นกระท่อมค่ะ กระท่อมนะคะเขาเรียกกระท่อม ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่า มาสวนแล้วนะคะ เป็นสวนค่ะ เอาสวนนี้เอาไว้เลี้ยงควายค่ะ นะคะ แพนให้ดูสวนนะคะ สวนจะเป็นป่าไผ่ค่ะ ไปข้างหน้านู้นก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ นะคะ โอเคนะคะ นี่เป็นต้นดอกแคค่ะ เนี่ยมีต้นแคด้วยนะคะ โอเคไหมคะ เป็นกระท่อมค่ะ เป็นกระท่อม ไม่ใช่เย็นนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก ร้อนมากนะ ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ นี่ยายบุญพามาดูกระท่อมปลายนา กระท่อมปลายสวนค่ะ ไม่ได้ทำนาค่ะ